In fantastic numbers. Should see that. And he's away. So we're just settling back into this second half. Good ball would help keep things running a little better. And Deco! The man to the occasion. Deco! Something some big possessions have been playable here. Some occasions, star players really mean business.
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ วันที่ 7 มกราคมปี 2006 ฟุตบอลลาลิก้านัดที่ 18 นะครับ เป็นศึกบาร์เซโลนาดาร์บี้แมตช์ครับ ระหว่างเอสปันยอนนะครับ เจอกับบาร์เซโลนา FC นะครับ บาร์ซ่าขณะนั้นนะครับ เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับศึกแห่งศักดิ์ศรีของเมืองบาร์เซโลนานะครับผม บาร์ซ่าได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับจากเดโก้ฮะจังหวะที่แหมถ้าเป็นในเกมก็เป็น skill double touch นะครับแล้วยิงพุ่งๆแรงๆประตูเนี่ยรับไม่อยู่ดูอีกทีนึงครับ แตะโยกแล้วยิงบอลตกพื้นนิดนึงนะครับ ประตูรับไม่อยู่นะครับ นี่เป็นประตูแรกของบาร์ซ่าในแมตช์นั้นนะครับผมแล้วจริงๆ หลังจากยิงได้ท่าดีใจนี่นอนกอดกันกลมเกลียวเลยครับ <laughs> ลูกที่ 2 ของบาร์ซ่าได้ประตูจากซามูเอลเอโต้นะครับ จบเกมแมตช์นั้นบาร์ซ่าบุกไปเยือนเอสปันยอนเอาชนะไปได้ 2 ประตูต่อ 1 นะครับ และนี่คือรูปโปรไฟล์ รูปที่มาที่ไปของซามูเอลเอโต้เอ้ยของเดโก้ ของเดโก้ครับ <laughs> ไอ้โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เอโต้เล่นกับ full บาซ่าเพราะเราอาจจะมีเมสซี่ไอคอนนะครับผมอิเนสตาก็ยืน AMF ได้โยฮันครัฟก็ยืน AMF ได้โรนัลดินโญ่นะครับลิวัลโดนะฮะก็ยืน AMF ได้รวมถึงเนมาด้วยนะ พอดี ID นี้ไม่มีไอคอนเนมานะครับ หลายคนก็เลยบอกว่าเอเดโก้นี่เป็นลูกเมียน้อยหรือเปล่า <laughs> วันนี้จะรีวิวให้รับชมกันนะครับ แล้วก็เอาเดโก้มาเล่นเป็น AMF ตัวจริงกับบาร์เซโลนาดูเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับณวันนั้นเอโต้เอ้ยเอโต้อีกแล้วเดโก้มีอายุ 28 ปีฮะตำแหน่งหลักคือ AMF เมื่อใส่ชุดโมเดลของบาร์ซ่าเนี่ยจะอยู่ที่ 97 นะครับ ถ้าไม่ใส่ 95 ยืน CMF ก็ drop ลงไปนิดนึงนะฮะ Offensive Awareness 91 นะครับ Ball Control Dribbling Tight Possession นะครับ 3 พี่น้องครองบอลนะครับ 97 95 94 ก็ดีนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่ด้วยนะฮะ ส่งสั้นส่งยาวนะครับ 96 93 นะครับ จบสกอร์ Finishing 89 นะครับผม ลูกปั่นไซส์ 72 ยิงลูกฟรีคิกได้ด้วยนะ ลูกฟรีคิก 92 นะฮะ แต่ว่าไม่ได้มีความเร็วมากนะครับผม speed 82 speed ต้น 85 นะครับ แต่ยิงแรงนะ Kicking Power 97 เลยนะครับ ถ้าไม่ใส่ชุดบาซ่านี่ 95 นะ ถ้าใส่ก็ 97 นะครับ balance ทรงตัว 91 นะครับผม ความอึด stamina 2 นะครับผมเท้าหลักของเดโก้คือเท้าขวานะครับการใช้เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับความคล่องแคล่ว 2 เต็ม 4 ความแม่นยำ 3 เต็ม 4 นะครับผมส่วน skill นะครับก็มี 10 skill แล้วเต็ม max นะครับไม่สามารถเปิดเพิ่มได้แน่นอนฮะ skill double touch ต้องมาครับจากที่มาที่ไปของจังหวะยิงนะครับ Marseille turn มีครับ cut behind turn มีนะครับ skill ยิงก็มียิงปั่น long range drive ยิงพุ่งๆ long range shooting acrobatic finishing นะฮะแล้วก็มี one touch pass skill ส่งบอลนะครับ through passing นะครับผมแล้วก็ weighted pass ครบครับ outside curler ยิงปั่นก้อยได้ด้วยนะครับ playing style ของ Deco จะเป็น creative playmaker เป็นตัวทำเกมนะครับแสดงผลณตำแหน่ง SS AMF LMF RMF LWF และ RWF นั่นเองนะครับ แผนนี้ผมยืน AMF 2 คนเลยนะครับผมจังหวะโยกของเดโก้ปั่นทักทายก่อนเลยครับต้นคลิปข้ามคานไปนิดเดียวนะครับผมก็อย่างที่เกริ่นไว้ต้นคลิปนะครับว่าเอ๊ะบางคนอาจจะบอกว่าเดโก้นี่ลูกเมียน้อยหรือเปล่าครับเป็นเพราะว่าอะไรครับเขาไม่เก่งหรือเปล่าเขากากหรือเปล่านะครับผมจริงๆไม่ใช่เลยนะครับผมจะบอกว่าสำหรับใครที่ทำ full บาร์เซโลนาเนี่ยตัวเลือกไงฮะตัวเลือกในการใช้นักเตะ AMF เนี่ยมันมีเยอะมากครับแต่ว่าจังหวะนี้ยิงไกลพุ่งๆไป long range shooting kicking power 97 นะฮะ ยิงไกลสะใจนะครับเดโก้นะ kicking power 97 นะไม่ได้ยิงเบานะครับแล้วก็ finishing ยิงตรงกรอบ 89 นะครับ skill ยิงมี long range shooting กับ long range drive นะครับผมก็ ไอคอนบาร์เซโลนาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนบาร์ซ่าแล้วแบบเปิดครบทุกคนเนี่ยมันก็มีตัวเลือกเยอะอย่างที่บอกไปนะครับยืนหนึ่งอาจจะเป็นโรนัลดินโญ่เมสซี่ก็ได้ครับผมเนย์มาร์โยฮันครัฟลิวาลโดนะฮะที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอิเนสตานะครับผมก็ยืน AMF ได้นะครับทำให้ตัวเลือกที่จะใช้เดโก้เป็นตัวจริงเนี่ยมันก็อยู่อันดับท้ายๆไปนะครับผมยกเว้นใครที่มีไม่ครบนะฮะก็อาจจะใช้เดโก้เป็นตัวจริงได้เลยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแผนการเล่นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครใช้ AMF คนเดียวแล้วมีไอคอนบาซ่าครบเลยเนี่ยโอ้โหผมว่าเดโก้ที่จะติดเป็นตัวจริงเนี่ยยากนะครับดูจังหวะ double touch ครับแล้วปั้นอีกทีหนึ่ง double touch ต้องมานะครับ skill double touch ต้องมีฮะแล้วกดติดง่ายมากนะครับที่มาที่ไปเนี่ยอย่างที่ได้เห็นกันนะครับว่าก่อนยิงเนี่ยเขาใส่ double touch ก่อนแล้วยิงแบบน่าจะบอลแรงอ่ะก็เลย kicking power 99 นะครับประตูรับไม่ได้ดูปั่นอีกทีหนึ่ง แต่ค่าพลังการปั่นก็ไม่ได้สูงนะครับเพียงแต่ว่าเวลาผมใช้แผน AMF 2 คนแบบนี้เนี่ยเดโก้เนี่ยจะยืน AMF ฝั่งซ้ายนะครับจังหวะยิงตรงๆมันอาจจะลำบากนิดนึงก็เลยต้องปั่นนะครับนี่จังหวะ assist ครับเบิ้ลดีด หลังเท้าให้กับไคเวิร์ดนะครับ แล้วเดโก้เนี่ยผมได้มาบ่อยมากนะครับปกติ อาจจะใช้คำว่าเดโก้เป็นตัวแถมหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเวลาปกติเนี่ยเวลาแพ็คไอคอนบาซ่ามานะครับผมตัวนำก็จะมีโรนัลดินโญ่เนมาใช่ไหมเมสซี่อะไรพวกเนี้ยแล้วเดโก้เนี่ยจะเป็นแบบตัว ตัวที่อยู่ใน 1 ใน 3 อ่ะซึ่งเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีใครอยากได้กันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลายคนมีแล้วไงเพราะมาบ่อยนะครับในช่วงต้นๆของ 2021 ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในปี 2021 เนี่ยเดโก้มาบ่อยมากนะครับผมโรนัลดินโญ่มาเดโก้ก็มาครับมีแถมมาด้วยนะครับผมแล้ว ใครอะโรมาริโอมาเดโก้ก็มานะครับประมาณนั้นนะบางคนก็เลยอยากได้ตัว top ของแพ็คนั้นนะครับเดโก้ก็เลยแบบน้อยใจเหลือเกินนะครับแล้วเป็น AMF ที่อยู่ในมวลมหาชนสุดเทพของบาร์ซ่าดูจังหวะนี้ turn แล้วเสียบอลแต่ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับเก่งนะถ้าใครเปิดได้ในแพ็คฟรีนะครับ เก่งครับเดโก้เก่งเล่นให้ดีเล่นให้เก่งได้แล้วมี skill double touch มี skill ปั่นไกลยิงไกลพุ่งๆมีครบครันและเป็นตัวที่ยิงฟรีคิกได้ดีอีกด้วยนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้มีตัวอื่นที่เป็นตัวเด่นๆที่ผมได้กล่าวไปนะครับผมที่เป็นไอคอนบาร์ซ่าเนี่ยเดโก้ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะใครที่เอาไปใส่ชุดบาร์ซ่าแล้ว buff เป็น 97 นะครับผม ยิงได้นะฟรีคิกยิงได้นะถ้าเกิดคุณ ไม่มีโรนัลดินโญ่ไม่มีเมสซี่นะครับไม่มี เนย์มาร์ที่ยิงฟรีคิกได้ดีก็เอาเดโก้ก็ยิงได้ครับตัวนี้ก็ยิงได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วยังมีริวัลโดด้วยเนี่ยถ้าจะให้จัดอันดับ AMF ของบาร์ซ่าเนี่ยผมว่าอาจจะอยู่ เบียดเบียดเสียดกับริวัลโดเนี่ยแต่ดีกว่าริวัลโดนะริวัลโดนี่คือหมดแรงง่ายนะครับแต่ในด้านอื่นเนี่ยริวัลโดอาจจะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดจับเดโก้เป็นตัวจริงเนี่ยคือยืนได้ 90 นาทีนะครับถึงแม้ว่า stamina อาจจะไม่ได้สูงมากนะฮะแต่ผมสังเกตนะครับในช่วงท้ายเกมเขาก็ยืนได้นะครับคืออาจจะไม่จำเป็นต้อง ถอดออกก็ได้นะครับยกเว้นใน ID ของคุณเนี่ยมีทรัพยากรมนุษย์ <laughs> มีนักเตะ มากน้อยแค่ไหนมีตัวเลือก AMF เยอะหรือเปล่านะครับผมก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วฮะไม่เหมือนกันแล้วครับแต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเปิดได้เดโก้ในแพ็กฟรีบอกเลยนะครับผมดีนะครับดีนะเก็บไว้นะครับเอาเป็นตัวหลักๆเลยก็ได้ครับผมนี่ฮะจังหวะจ่ายแทงทะลุช่อง through passing one touch pass นะครับ weighted pass นะครับเป็น skill ที่มีอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องเปิดเพิ่มเปิดเพิ่มไม่ได้สิมี 10 skill นี้ <laughs> เนี่ยเป็นตัวปั้นเกมได้เป็นตัวทำเกมได้แล้วก็ยิงไกลได้ดีนะครับผมจังหวะจ่ายจังหวะชิ่งจังหวะแทงทะลุช่องหรือเปิดข้ามฟากโยนจากด้านข้างนะครับได้หมดนะครับส่งสั้นส่งยาวก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมเพียงแต่ว่าในความดีของเดโก้เนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรที่สุดไงอย่างโรนัลดินโญ่เขาก็จะสุดในเรื่องของความพลิ้วความคล่องตัวใช่ไหมเมสซี่ก็สุดในเรื่องของการจบสกอร์ความพลิ้วความคล่องตัวแล้วก็เรื่องของการยิงปั่นไส้อะไรประมาณนั้นนะอิเนสตาก็ความพลิ้วความคล่องตัวนะครับผมโยฮันครัฟก็วิ่งหาช่องวิ่งทะลุดีแต่เดโก้เนี่ย จริงๆก็ไม่ได้มีจุดอ่อนนะครับเพียงแต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยมันเห็นไม่ชัดมันเห็นไม่สุดนะครับผมมันก็เลยเป็นตัวเลือกรองๆของใครหลายคนที่มีไอคอนบาร์เซโลนาตำแหน่ง AMF คนอื่นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณจะยัดไอคอนบาซ่าให้เต็มทีมเนี่ย ถ้าเล่นแผนที่มีปีกเอาเดโก้ไปเล่นปีกได้นะครับ แต่ว่าความเร็วก็ต้องยอมรับนะว่าเป็นปีกที่ ความเร็วน้อยนะครับ ความเร็วต่ำนะครับ เป็นปีกสาย playmaker นะฮะ เอาไปเล่นปีกก็ยังแสดงผล creative playmaker เหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆคล้ายๆกับฮากิมซีเยกที่ผมได้รีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นปีกสไตล์ creative playmaker นะ เอาไปยืนปีกได้นะครับ ถ้าเกิดคุณเล่น full บาซ่าแล้วใช้แผนที่มีปีกนะ ดูจังหวะนี้พาบอลไปกับเท้าดีมากครับ ชอบมาก spin มาแล้ว double touch ครับกลางสนามแล้วเจอข้างหน้าอีกทีหนึ่ง double touch อีกด่านหนึ่งนะครับ ไปอีกด่านหนึ่งเข้าซ้ายปั่น <laughs> แต่เข้านี่คือ perfect เลยนะครับ ดอกนี้ เนี่ยครับหรือถ้าเกิดว่าคุณเล่นแผนที่ไม่มีปีก หรือว่าอยากจะยัดเอามาเล่นเป็นไอคอนบาซ่าให้เต็มทีมเนี่ยยืน CMF ก็ได้นะครับ คือก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ได้ตัวที่ต่อบอลได้นะครับ ได้ตัวทำเกมตรงกลาง แต่ก็จะเสียเกมรับไปนะครับผมเขาไม่ได้มีความสามารถในการเล่นเกมรับที่ดีนะฮะอาจจะเป็นจุดด้อยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเอามาเล่นต่ำเป็น CMF นะฮะเพราะว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นตัวรุกนั่นเองนะครับ เนี่ยการครองบอลนะครับ การพาบอลไปกับเท้านะครับ การคึงการใส่ skill double touch เนี่ยติดง่ายมากติดบ่อยมากนะครับผม แล้วมี skill หมักเซย turn ด้วยนะ คุณจะ turn หมุน 90 องศา 180 องศานะครับ หรือว่า turn หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง ได้หมดนะครับ ดูจังหวะนี้นะครับ ทะลุทะลวงแล้ว double touch ใส่แล้ว 1 ดอกแล้วยิงติดบล็อก คือติด double touch ง่ายมากเพราะว่าไม่มี skill Scotch Move นะครับ เป็นนักเตะที่มี skill double touch มาเดี่ยวๆแบบนี้ดู turn ครับ turn หมุนได้ฟาวฮะ จังหวะ turn หมักเซย turn นะครับ turn นี่ turn ไปข้างหน้าก็ได้นะครับผมหมุนตัวไปข้างหน้าหมุนด้านข้างหมุนด้านหลังนะครับ ได้หมด เนี่ย จังหวะการทำเกมตรงนี้นะ ตรงพื้นที่ AMF ฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเกิดใช้แผนเดียวกับผมเนี่ยก็จะเป็นAMF 2 คนนะครับ turn ไป turn มานี่พื้นที่ที่ยิงประตูได้นะครับ ในคลิปที่มาที่ไปแล้วซัด <laughs> เมสซี่แย่งกับเท้าเลย <laughs> อันนี้ชุลมุนครับ โอเคนะ เล่นได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบนี่ turn รับบอลครับเป็นไงล่ะ นี่โยก โอ้ยกินฟาวเลยเป็นไง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เดโก้ไม่มี skill gamesmanship skill เรียกฟาวนะครับ แต่ได้ฟาวจังหวะนี้เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีหนึ่งครับโอ้โหเต็มเต็มเลยครับ โอ้โห ชวาซัดหอกครับศอกกลับ <laughs> เต็มเต็มพอแล้วพอแล้วพอ เต็มหน้าเลยฮะไม่มี skill ก็คงต้องฟาวแล้วครับ จังหวะแบบนี้ โอ้แต่ว่าแปลกใจนะ แปลกใจไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นนะครับ ปกติจะมี skill gamesmanship นะครับเนี่ย double touch ติดง่ายมากนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะคุณจะกดดีหรือเปล่าอ่ะกดไปติดขาคู่ต่อสู้หรือเปล่าเท่านั้นนะครับ หมุนตัวยิงนี่ ยิงได้ดีด้วยนะครับ finishing 89 แล้วท่าดีใจนะครับท่าดีใจต้นคลิปเนี่ยนอนดีใจกันใช่ไหมแต่ว่ามันจะมี action ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่เข้ามากอดกับโรนัลดินโญ่นะครับคนที่กอดกับเดโก้เป็นโรนัลดินโญ่นะครับท่าดีใจที่มาที่ไปนะครับ จังหวะท่าดีใจของเดโก้ก็เป็นรอเพื่อนมากอดคอนั่นเองนะครับซัดอีกทีหนึ่งเป็นไงเล่า Kicking power 97 นะครับ โอ้โหสะใจครับลูกนี้ ต่อบอลนอกกรอบเขตโทษนะครับ long range shooting จะยิงพุ่งยิงปั่นได้นะครับผม ในแง่ของความสามารถ Deco ไอคอนก็ใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าใครที่มีไอคอนตัวอื่นของบาร์เซโลนาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หยิบมาใช้กันเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตามเหตุผลที่บอกไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Off the ball there. Now it's Kluivert. And here's Cruyff. Deco. And Deco! Guardiola. Moments left. Has a pop!